สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนากันย์นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงดาวย้ายราศีของเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งดาวย้ายราศีในวันที่ สาม ที่ สี่ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ เป็นบทสรุปสั้นๆนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรบ้างนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ในเดือนตุลาคมค่ะก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมก็สามารถดูได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในช่วงดาวย้ายราศีนะคะ จะตรงกับวันที่ สาม ตุลาคม สี่ ตุลาคม สิบแปด ตุลาคม ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนากันย์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคนลัคนากันย์เนี่ยพบเจออุปสรรคมากมายหลากหลายนะคะ แต่ผ่านมาได้ทุกครั้งนะคะ แต่ว่าในเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่จังหวะ หรือว่าโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เราจะเห็นได้ว่า มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าคุณมีสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อยู่แล้วนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน อย่างเช่น ถ้าคุณสนใจที่จะทำธุรกิจแล้วลงมือทำเลย โอกาสที่มันจะเห็นผลในเดือนตุลาคมนี่มีสูงนะคะแต่ถ้าคิดไว้แต่ไม่ลงมือทำมันก็จะไม่ได้เห็นผลนะคะ ดังนั้นขอให้ลงมือทำนะคะ ตั้งใจนะคะ แล้วก็ หรือมีทางเลือกมีโอกาสที่ดีเข้ามาในเดือนนี้นะ ในเรื่องการงานเนี่ยมีอาจจะได้รับการช่วยเหลือหรือมีคนสนับสนุนเรานะคะ ในเรื่องการงาน คนลัคนากันย์เนี่ยเวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่จะมีความตั้งใจนะคะ หรือมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากเกิดจากความสามารถของเราความใจดีความใจบุญของเรานะคะ เวลาที่ทุ่มเททำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีคนชื่นชมนะคะ แต่ก็ยังมีคนอิจฉาอยู่นะคะ ดังนั้นในเรื่องการงานเนี่ยเวลาที่มีโอกาสหรือมีทางเลือกให้เรานะคะ ขอให้ตัดสินใจดีๆนะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลยนะคะ มีบางท่านเนี่ยทำธุรกิจแล้วโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีสูงเลยนะคะ ดังนั้นถึงบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคนลัคนากันย์ในเรื่องการงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือจะทำธุรกิจโอกาสที่จะเห็นผลหรือได้รับกำไรที่ดีนี่มีสูงนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็เหมือนกัน การเงินจะมาจากการทำงานนะคะซะเป็นส่วนใหญ่และมีบางท่านที่มีโอกาสเสี่ยงโชคนะคะหรือมีเงินก้อนเข้ามานะคะ ถ้าท่านใดที่ทำธุรกิจนะคะทำมาก่อนแล้วนะคะจะมาเห็นผลในเดือนตุลาคมแน่นอนนะคะเหมือนว่ามีเงินก้อนมีจังหวะที่ดีมีกำไรเข้ามานะคะมีบางท่านมีโอกาสนะที่เสี่ยงโชคอย่างที่บอกว่า มีโชคลาภเข้ามาเป็นจังหวะที่ดีหรือได้รับการอุปถัมภ์นะคะหรือมรดกก็ได้นะจากผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องไม่ได้หมายความว่ามีการสูญเสียนะมีจังหวะที่ดีถ้าท่านใดให้ ใครยืมเงินไปนะคะก็โอกาสที่จะได้รับเงินคืนมามีสูงจริงอยู่คนลัคนากันย์เป็นคนที่ช่วยเหลือใครแล้วไม่ได้รับผลดีกลับมาแต่ช่วงนี้โอกาสที่จะได้รับเงินคืนมีสูงแต่ก็อย่าไปคาดหวังนะคะเพราะอย่างที่บอกคนลัคนากันย์เนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำคุณคนไม่ขึ้นอยู่แล้วดังนั้นถ้าจะคาดหวังว่าเราจะได้รับการช่วยเหลือนะคะจากใครที่เราช่วยเหลือหรือให้หยิบยืมไปก็อาจจะไม่ได้คืนนะไม่ต้องคาดหวังแต่เรื่องการเงินถือว่าดีกว่าเดือนที่ผ่านมาหรือในอดีตเลยนะมันเป็นช่วงจังหวะที่ดี แต่อย่างที่บอกว่าต่อให้มีรายได้เข้ามาคุณก็ยังมีรายจ่ายรออยู่นะอย่าไปคาดหวังว่าคุณจะต้องมีเงินเหลือเก็บนะมีรายได้เข้ามาแต่มีรายจ่ายที่รออยู่อาจจะเป็นซ่อมบ้านซ่อมรถหรือเรื่องสุขภาพนะคะก็ขอให้ระวังนิดนึงส่วนเรื่องความรักก็เป็นจังหวะที่ดีนะ ความรักถ้าคุณโสดโอกาสที่จะพบใครมีหรือเพิ่งเริ่มต้นคบกับใครโอกาสที่จะมีความเข้าใจมีสูงคนลัคนากันย์ในช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความลึกลับในตัวเองอยู่แล้วนะคะความใจดีใจบุญของคุณก็คือเอ่อความมีเสน่ห์นะคะแต่บางครั้งเนี่ยการสื่อสารหรือคำพูดนะคะหรือความไม่เข้าใจอ่ะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะถึงบอกว่าความรักไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักที่คุยหรือว่าคบกันนานแล้วหรือมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วมีความเข้าใจกันนะ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความสุขในทุกๆวันนะบางครั้งมันก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันมีความขัดแย้งบ้างนะในเรื่องความรักหรือคำพูดนะคะก็ขอให้ระวังนิดนึงแต่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะไม่ได้ใหญ่โตนะคะก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนลัคนากันย์นะคะในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีหรือเป็นช่วงฟ้าเปิดนะคะดังนั้นจะทำอะไรขอให้มีความตั้งใจมุ่งมั่นคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขออวยพรนะคะแล้วก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขความเจริญสมหวังสมปรารถนานะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีสติปัญญาในการแก้ปัญหานะคะและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ